ซอยผักกาดดองเล็กๆนะคะ ให้ฝอยๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาผักกาดดองมาผัดใส่ไข่นะคะ ซอยให้ฝอยๆ อันนี้เฉพาะใบผักกาดดอง มาผัดใส่ไข่จะอร่อยนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันใส่ เจียวกระเทียมให้หอมๆ เสร็จแล้วก็เอา ผักกาดดองลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ให้ ผักกาดดองเคี่ยวกับน้ำให้นิ่มๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะแข็งๆ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายด้วยใส่ลงไป คือผักกาดดองมันเปรี้ยวเราก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปให้มันมีหวานเปรี้ยวหวาน ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็เปรี้ยวๆเค็มๆตามชอบเลยค่ะ อันนี้ชอบออกหวานนิดนึง ก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็เคี่ยวให้จนน้ำแห้ง น้ำแห้งเสร็จแล้วก็ใส่ไข่นะคะ ตอนนี้ใส่ไข่ประมาณ4ใบนะคะ ในไข่เนี่ยเราก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่ ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวชูรสอะไรเราก็ใส่ลงไปในไข่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำแห้งเราก็เอาไข่ลงไปในกระทะเลย ตีให้มันแตกแล้วก็ ผัดให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นรับประทานได้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ ถ้าผัดแบบนี้ หรือเพื่อนผัดแบบไหนก็ลองดูนะคะ อันนี้สูตรพี่เก๋เองนะคะ ไม่ใช่สูตรคนอื่น สูตรใครสูตรมันนะคะ ทำได้ตลอด ตามชอบของตัวเองเลยค่ะ พอไข่สุกก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย โรยพริกไทยลงไปเลย อร่อยมาก